สหกรณ์ชาวสวนยาง กยท.โนนสว่างบ้านเพิ่ม จำกัด เป็นสหกรณ์ประเภทการเกษตรขนาดใหญ่ จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2559 เลขที่ตั้ง 102 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านเพิ่ม อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 91 ราย คณะกรรมการดำเนินการ 7 ราย ผู้ตรวจสอบกิจการ 1 ราย โดยมีนายไพรัตน์ เพียสักขา เป็นประธานกรรมการสหกรณ์ สำหรับปีบัญชีสิ้นสุดวันที่ 31 มีนาคม 2566 สหกรณ์มีทุนสำรอง 142,465 บาท 19 สตางค์ ทุนเรือนหุ้น 22,420 บาท สหกรณ์ชาวสวนยาง กยท.โนนสว่างบ้านเพิ่ม จำกัด จัดตั้งขึ้นจากการรวมตัวกันของคณะบุคคลที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกยางพารา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมาชิกดำเนินกิจการร่วมกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพิ่มอิทธิพลอำนาจต่อรองให้แก่สมาชิก ยกระดับรายได้ แบ่งปันผลกำไรระหว่างกัน สร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่สมาชิก ภายใต้หลักการแห่งกลไกการค้าที่เป็นธรรม บนพื้นฐานของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เช่น ด้านเงินทุน การผลิตสินค้าเกษตร การจัดหาตลาด เป็นต้น สหกรณ์จึงมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินธุรกิจแบบอเนกประสงค์ คือมีการดำเนินการที่หลากหลาย เป็นไปตามความต้องการของสมาชิกสหกรณ์ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกสหกรณ์และส่วนรวม ปัจจุบันสหกรณ์ดำเนินธุรกิจ 2 ด้าน มีมูลค่าธุรกิจรวมอยู่ที่ 2,257,399 บาท 85 สตางค์ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ในระหว่างปีขายสินค้าประเภทการเกษตรให้แก่สมาชิก เป็นจำนวนเงิน 533,500 บาท ธุรกิจรวบรวมผลผลิตยางก้อนถ้วย ในระหว่างปีมีการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกจำนวน 87,951 กิโลกรัม เป็นจำนวนเงิน 1,723,899 บาท 85 สตางค์ โดยดำเนินการในรูปแบบของการเป็นตัวแทนรวบรวมยางก้อนถ้วยจากสมาชิก นำไปขายให้แก่พ่อค้าคนกลาง ซึ่งได้รับค่าตอบแทนเป็นรายได้ค่าบริการจากการเป็นตัวแทนจำนวน 36,438 บาท 30 สตางค์